You know, I
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะที่เพจกระต่ายยกตำยานะคะ มีคุณแม่หลายท่านนะคะ พวกมีรุ่นทั้งรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆนะคะใน Facebook ก็จะ inbox มาถามว่า พี่ต่ายทำแบบไหน ทำไมน้ำนมเยอะนะคะ ทานอะไร วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็จะมีสมุนไพรแล้วก็ผักที่เรารู้จักกันดีนะคะ ที่เราจะทานแล้วน้ำนมไหลดีขึ้น ก่อนอื่นเลยเราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และเราไม่ควรอดอาหารนะคะ เป็นความกังวลของคุณแม่มากๆเลยแบบ ตอนที่ฉันตั้งท้องท้องใหญ่น้ำหนักขึ้นแขนขานะคะ ก็จะใหญ่ขึ้น คุณแม่คลอดแล้วก็อยากที่จะลดน้ำหนักให้เร็วที่สุดนะคะ เราสามารถลดน้ำหนักได้ เพราะว่าการให้นมเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักคุณแม่ลดไปเรื่อยๆ คุณแม่ไม่จำเป็นต้องอดอาหารนะคะ เพราะว่าการอดอาหารทำให้ร่างกายเราได้อาหารไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายผลิตน้ำนมไม่เพียงพอ และสอง เราต้องดื่มน้ำแบบให้เยอะๆนะคะ น้ำเปล่า น้ำชา น้ำสมุนไพรอะไรก็ได้ แต่ดื่มให้เยอะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ น้ำเย็นหรือน้ำอะไรก็ดื่มนะ แล้วก็อาหารต้องห้ามก็จะมีพวกแบบขนมปัง อาหารทะเลอย่างเงี้ย อาหารทะเลจะเป็นมีสารที่แช่แข็งนะคะ ก็จะทำให้แบบ ไม่ให้เหมือนอาหารเน่าเสียเงี้ย อาจจะเป็นอันตรายต่อลูกเรา เพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลอะ เวลาทานอาหารทะเลก็ไม่ได้เป็นอาหารทะเลที่สดๆอยู่แล้ว แล้วก็พวกขนมปังเนี่ย จะมีส่วนผสมของนมวัว บางครั้งลูกอาจจะมีแพ้นมวัวนะคะ เพราะว่าเหมือนช่วงแรกๆเนี่ยคุณแม่ก็ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนเนาะ พวกขนมปัง แล้วผักอะไรบ้างอะที่บำรุงน้ำนม ก็จะมีที่เรารู้จักกันดีเลย ก็จะมีขิงใช่ไหมคะ หัวปี แล้วที่หมอแนะนำเพิ่มก็จะมีเหมือนกุ้ยช่ายนะคะ เอาไปทำอาหารได้หลากหลาย กะเพรา อย่างเงี้ย เหมือนผัดกะเพราหรือว่าสมุนไพรในเครื่องต้มยำนะคะ สมุนไพรที่มีฤทธิ์อุ่นหรือฤทธิ์ร้อนก็จะเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะคะ การไหลเวียนเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะไปกระตุ้นการสร้างน้ำนมของคุณแม่ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สมุนไพรที่บำรุงพวกที่มีวิตามินนะคะ มีฟอสฟอรัส พวกอะไรอะฟักทองเนี่ย ในใบกุ้ยช่ายก็จะมีฟอสฟอรัส มีวิตามิน บี เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ทานได้ หัวปีอย่างเงี้ย หัวปีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนต้มหัวปีอย่างเดียวนะคะ ก็จะทำให้อร่อยขึ้นได้นะ เหมือนยำหัวปีใส่อกไก่อะไรเงี้ยเนาะ ก็จะทานได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นในรูปแบบของ ชา ชาสมุนไพรก็ง่ายๆเลย เก็บตะไคร้นะคะ มาต้มกับใบเตย อย่างเงี้ยก็ช่วยบำรุงน้ำนมได้ หรือว่าชากระเพรา ถ้าบ้านเรามีกะเพราเราจะต้มเป็นกะเพรากับน้ำ เลย แล้วก็ใส่ เหมือน ใบเตยสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อหอมๆหน่อย แต่ว่าถ้ากลิ่นของกะเพราก็มันก็มีกลิ่นเฉพาะตัวก็หอมอยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณแม่ที่ทานยากก็สามารถนำกะเพราไปตากแดดก่อนนะคะ กะเพรากับแมงลัก แมงลักก็จะมี เหมือนฤทธิ์อุ่นเหมือนกันฤทธิ์ร้อนก็จะช่วยบำรุงน้ำนมเราได้นะคะ กะเพราแมงลักเอาไปตากแดด แล้วก็เอามาต้มใส่เม็ดพริกไทยสัก สองสาม เม็ดประมาณนี้เนาะ พริกไทยที่เราซื้อเนี่ยแหละค่ะ ที่ร้านค้าใส่ไปพริกไทยก็เพิ่มการไหลเวียนได้ ก็จะทำให้น้ำนมคุณแม่มาดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่คุณแม่จะปั๊มนมหรือให้ลูกกินนมอย่างเงี้ย ก็ประคบเต้านมก่อนเนาะ ก่อนปั๊มนมประคบเต้านมด้วยน้ำอุ่นนะคะ เราจะมีขวดอยู่แล้ว ขวดที่จะเอาให้ลูกทานหรือว่าขวดนมอะไรก็ได้ที่เรามีง่ายๆ เอาน้ำร้อนกดใส่เอาผ้าอ้อมนะคะ ห่อแล้วก็มาประคบสักสิบนาทีหรือห้านาที แล้วก็ดื่มน้ำสักหนึ่งแก้วนะคะ ก่อนปั๊มนม แล้วก็ปั๊มนมสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อย แปดถึงเก้า ครั้งนะคะ ต่อวันก็จะทำให้น้ำนมคุณแม่ไหลดีขึ้น แต่ถ้าคุณแม่นานๆปั๊มทีอ่ะ ร่างกายก็จะคิดว่าลูกคุณแม่อิ่มแล้ว ร่างกายก็จะลดการสร้างน้ำนมนะคะ สำหรับใครที่ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox มาถามได้เลยว่าอยากจะให้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ก็คือสามารถทักมาถามได้ สิ่งสำคัญนะคะ คุณแม่ต้องทำใจให้สบาย ไม่เครียดนะคะ เราอยู่กับลูกเนาะ ให้มีความสุขนะคะ แล้วน้ำนมก็จะค่อยๆเพิ่มมาเองนะ ตามแบบเหมือนมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วอะค่ะ สู้ๆนะคะ